คนที่มีงานนะคะ งานนี้แหละค่ะ คุ้นเคยแล้ว มีเพื่อนๆญาติมิตรพี่น้อง คุ้นเคยกัน ไปแล้วไปรับก็กลับมาสนับสนุน มาร่วมทำ ร่วมสร้างฝันให้เป็นจริงนะคะ ได้ทำในสิ่งที่รักร่วมกัน กับญาติมิตรที่คุ้นเคยนะคะ ขยันหารักก็ได้ทำงานที่รักค่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงนะ เศรษฐกิจ ฟุบแฟบสถานการณ์นะไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงนะคะ นะสถานที่โออารุรา ที่ทำการ ทำการค้าโรงงานแห่งหนึ่งนะมันเงียบนะ ก็ต้องวางแผนแล้วนะ การผจญภัยครั้งใหม่จะเริ่มต้นค่ะ ต้องทำสิ่งใหม่ๆบ้างนะ ทำอะไรทันสมัยใหม่ผู้คนสัญจรไปมาก็จะตกหลุมรักแวะเวียนเข้ามาใหม่นะคะ ทำในสิ่งเก่าๆไม่ได้แล้วค่ะลดแลกแจกแจกแถมนี่ก็ต้องทำนะคะ เก็บบรรดานะสมาชิกเก่าๆไว้นะคะวางแผนกันค่ะกับเพื่อนร่วมงาน ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ ทำการงานนะคะหลังเลิกจากงานก็แวะเวียนมาทำความ สุขร่วมมือร่วมใจกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วค่ะ นะด้วยเลือดลมแข็งขันขยันนะ พันธุหลักแหล่งอสังหานี่มันเงียบนะ เป็นไปตามเศรษฐกิจฟุบแฟบนะจากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญนะก็ขึ้นได้ใหม่อีกด้วยการวางแผน การวางแผนนี้กรรมอาชีพนะคะ ก็ต้องร่วมกันกับหุ้นส่วนนะ วางแผนนะติดต่อ ค้าขายกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะผู้มีประสบการณ์โดยฐานะตำแหน่งเป็นหัวหน้างานนะมี หุ้นส่วนมีฝ่ายตรงข้าม คนรักคู่ครองนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งของตนเองนี้ก็เป็นท่านผู้นำนะคะบริหารกิจการนี้ มันเงียบนะยินดีรับใช้ในงานบริการก็ต้อง บริหารจัดการใหม่นะเพื่อจะได้เป็นหนึ่งในตองอูต่อไปนะคะกับกิจการนี้ นะก็มีการแข่งขันนะคะ ผู้คนแวะเวียนไปมาสนับสนุนการงานนี้นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่วางแผน กับ ญาติมิตรเก่าๆนะคะ เขาจะไปแล้วไปรับ เขาก็จะกลับมานะก็เพราะว่า มีสิ่งใหม่ๆนะ กระตุ้นนะคะ สนุกสนานร่าเริงมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ นะ ไม่ว่าจะ ต้นปี กลางเดือน ต้นเดือนกลาง กลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนะคะต้องมี กิจกรรมอะไรใหม่ๆสนุกสนานนะคะผู้คน ก็ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมงานเกี่ยวข้องกับประชาสัมพันธ์นะทำอะไรเอาใจวัยรุ่นนะคะการค้านี่ก็จะมี คนใหม่แวะเวียนเข้ามานะคะ ก็ตกหลุมรักนะสถานที่นี้ก็ ก็ต้อง ปรับปรุงนะให้สะอาดสดใส นะคะเพื่อการค้านะคะการเงินก็จะเข้ามานะคะ นะ เราต้องเชื่อในสิ่งลี้ลับเร้นลับนะคะ บริหารให้ สดใสสะอาดนะคะปัดหยักใยใยแมงมุมนะ มุมไหนที่ ต้องทำ ก็ เพื่อ การที่ จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะอันนี้สำหรับคนที่มีงานแล้วเนาะ งานเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ นะก็มี การแข่งขันกับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็สถานการณ์เดียวกันนั่นแหละนะ งานศิลปะนะคะความสวยความงามความหล่อค่ะงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ งานการค้านะในแหล่ง ผู้คนนะชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้นะคะแสวงหาความก้าวหน้าให้การงานสดใสก็ต้อง วางแผนนะกับหุ้นส่วน เพื่อ ต่อยอดต่อไปนะเพื่อ ความสะดวกสบายเกิดขึ้นกับ การงานนะ จะได้ เหน็ดเหนื่อยให้น้อยลงนะอันนี้ตื่นเต้นโลดโผนนะคะทั้งในเรื่องของ การเงินรายได้นะ ถ้ามี ปัญหากับหุ้นส่วนก็ปรึกษาหารือกันวางแผนเพื่อเดินหน้าต่อไปค่ะ นะ ลาภผลการเงินจะเกิดขึ้นแล้วค่ะการแข่งขันก็จะชนะนะคะ ก็จะได้ พบ กับความสำเร็จนะคะ ที่รอคอย ชนะ ศัตรูคู่แข่งเลยนะคะการแข่งขันนี้ เป็นตัวของตนเองนะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะชายมาดเท่หญิงก็มาดแมนค่ะคนเก่งนะคะ มุ่งมั่นฝ่าฟันไปนะงานนี้ได้มาเพราะการวางแผนค่ะ ชนะการแข่งขันค่ะ เหมาะกับการงานที่เกี่ยวข้องกับงานฟิตเนสนะคะ งาน ออกกำลังกายนะ มีโอกาสได้ เริ่มต้น การแข่งขันนะคะ มีการเงินได้มาจากความขยันนะคะไม่ไปขัดแย้งกับใครค่ะ ชนะการแข่งขันงานนี้ก็ จะเกิดความมั่นคงนะคะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ ลองไป หาการงานที่เกี่ยวข้องกับเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ งานเกี่ยวข้องกับการกีฬา ร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะชาวราศีสิงห์ สำหรับคนที่ สู้งานไม่เกี่ยงงานนะ เป็นคนสวยคนหล่อนะคะ งานนี้มีโอกาสได้ชนะการแข่งขันนะคะ หรือ คิดจะ มีธุรกิจ ของตนเอง เล็กๆไปค่ะ เริ่มต้นได้ ธุรกิจนี้ก็จะรุ่งเรือง นะ หรือมีโอกาส นะ เจ้านายผู้บริหาร ให้ได้เดินทางไปดูแล นะอีกถิ่นที่หนึ่งนะดูแลสาขากิจการก็จะมีโอกาส ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะการเดินทางนะก็จะ การเดินทางไกลนี้ได้ดีนอกถิ่นถิ่นเกิดนะคะ นะตั้งแต่สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะมีการ เดินทางเพื่อ แสวงหาความก้าวหน้านะได้รับผิดชอบการงาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะจะมีงานเข้ามาได้บริหารงานนี้นะเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนะ กับผู้ใหญ่ก็เลยได้รับความ อุปถัมภ์นะคะเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็ ดูแลเอาใจใส่นะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะเป็นคนเก่งค่ะรับผิดชอบ ในการงานที่ ไม่ปล่อยเลยนะคะเป็นคนเก่งได้ดีนอกถิ่นเกิด มีโอกาสนะได้เดินทาง ไปใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะติดต่อกับงานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนี้ก็จะได้ เตรียมพร้อมนะเดินทางค่ะ ชนะการแข่งขันค่ะนะเลือดลมแข่งขันขยันค่ะ ย้าย ย้ายถิ่นที่ทางนะอยู่ที่หนึ่งไปเติบโตณอีกถิ่นที่ค่ะ งานวิศวกรนะคะเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรยนต์กลไกนะคอมพิวเตอร์งานต่างประเทศนะดีมาก การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็ ชนะการแข่งขันนะชนะการต่อสู้นะคะ แนวโน้มนะคะ สบายแล้วค่ะ ก็จะได้พบกับพบปะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คนดู ญาติมิตรรายล้อมนะ คนสุขุมรอบคอบนะงานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ กับผู้ใหญ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยมีบุญบารมี ก็ได้ทำการงานรูทีนงานประจำนะงานนี้ ก็ เชี่ยวชาญในงานนะสบายแล้วงานแตกฉานในวิชาการสามารถเป็น ครูบาอาจารย์ได้นะเป็นนักโภชนาการเกี่ยวข้องกับสุขภาพมีการเงินเข้ามา สมฐานะค่ะ ครูบาอาจารย์ที่ดีนะแตกฉานในวิชาการงานเก่าแก่นะเป็น วิทยากรสมัยใหม่นะก็ได้การเงินลาภผลจากประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ที่สั่งสมมานะคะ ก็ นำมา ทำการงานที่เชี่ยวชาญในงานค่ะเฉพาะด้านนะ ก็จะสดใส ประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงด้วยนะคะตนเองค่ะชาวราศีสิงห์ ยศศักดิ์ตำแหน่งรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะได้ เป็นเจ้านายนะคะ มีวิชาความรู้ค่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดียินดีรับใช้ กับงานบริการนี้นะคะรุ่งเรืองก้าวหน้ามีเจ้านายมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้รุ่งเรืองนะ คนร่าเริงสดใสนะคะชัยชนะที่ได้มานี้ก็ได้มา จากประสบการณ์ชีวิตนะคะ มีบุตร มีบุตรบริวารมากมายค่ะประสบความสำเร็จนะคะหุ้นส่วนคู่ค้านี่ก็ ผูกพันมั่นคงนะลงทุนธุรกิจการงานนี้ คิด แล้วลงมือทำค่ะ อุปสรรคทั้งปวงไม่มีแล้วนะเดินหน้าต่อไปนะงานต่างประเทศงานการเดินทางงานเทคโนโลยี งานการสื่อสารนะคะ จากสติปัญญานะประชาสัมพันธ์ ก็จะมีการเงินที่มั่นคงนะการเงินลาภผลเนี่ยก็ได้มาจากความคิดสติปัญญาและลงมือทำนะก็เป็นมืออาชีพนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ งานนี้ก็ได้ทำจนวัยเกษียณเลยนะคะ ยินดีกับ ชัยชนะความสำเร็จนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้รุ่งเรืองก้าวหน้าสดใสตั้งแต่ นะ วันแรงงานเลยนะสุขสันต์วันแรงงานนะคะ รุ่งเรืองค่ะได้รับ ความสำเร็จนะคะงานทางไกลงานต่างประเทศ งานการเดินทางนะการเงินมั่นคง ฐานะ ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ที่ มีประสบการณ์นะก็มีลูกน้องบริวารหรือถ้าเป็นบริวารอยู่ก็จะได้พบกับ ผู้ใหญ่ อุปถัมภ์นะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็จะได้เรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆต่อยอดต่อไป สู่อนาคตที่รุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ก็จะได้พบกับเพื่อน มิตร ที่ อบอุ่นด้วย อบอุ่นด้วยมิตรภาพค่ะ Harmony อืม เอียงหูฟังเพื่อนบ้านรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองนะคะ เป็นมิตรกับเพื่อนบ้าน และบริวารค่ะ Justice นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนะอันนี้ก็อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะ Justice นี่ก็คือการค้านะความรักเอาใจใส่ในงานญาติมิตรพี่น้องกรรมอาชีพนะคะรักในงานที่ทำก็ผู้คนก็มาสนับสนุนเห็นในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจรับผิดชอบด้วยสติปัญญาการลงทุน นี้ก็ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ Creativity ค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจนะคะ ไม่เคยทำในสิ่งใหม่ๆก็ลองทำเพื่อสร้างสรรค์ นะสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ที่ยินดีรับใช้เป็น ผู้ให้นะคะได้เรียนรู้ ต่อไปนะความก้าวหน้า ต่อไปอีกยาว ไกลเลยนะคะ กับ การที่ได้มีหุ้นส่วน คู่ค้านะคะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ญาติมิตรเกิดความผูกพันมั่นคงคงนะคะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพค่ะ ยินดีกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ด้วยด้วยนะคะ กับสุขสันต์วันแรงงานนะคะงานบันดาลสุข สนุกที่ได้ทำทำงานนะคะร่าเริงสดใสค่ะได้ทำงานที่รัก